คู่ของหมากปริญ
อ๋อและก็คิมเบอรี
แล้วก็คิมเบอร์รี่นะฮะคุณสารภาพมาดีกว่า
่ ว่า
คุณคือคนที่จัดตั้ง ไอ จี ที่ชื่อว่าหมาก love คิม fake มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเออใครก็ไม่รู้เนาะเห็นเขารักกันดีๆก็ไม่ได้
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
คือมีพอมีคนที่แบบชื่นชอบคู่นี้เชียร์คู่นี้มันก็มีอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
ไม่รู้ว่าฝั่งใหญ่ขนาดไหนนะหรือว่ากลุ่มก้อนใหญ่โตหรือว่ามีแค่คนเดียวเราก็ไม่รู้คือแอนตี้คู่นี้อ่ะ
คือเห็นเขาหวานไม่ได้
ไม่ได้
หวานปุ๊บขนลุก
เดอรู้สึกว่าเขา fake
เออ
เออก็เลยตั้งหมาก love คิม fake อืม
เป็น ไอจี ใช่ไหมอินสตาแกรมใช่ไหม
ใช่เป็น ไอจี ก็บอกว่าบอกด้วยนะคะว่าไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หมากทำให้คิมเนี่ยนะเขาเคยทำกับแฟนเก่ามาหมดแล้ว
เออ
อยากอยากได้ของเหลือก็เชิญเถอะโอ้มีอย่างนี้ด้วยฉันงงมากใช่
คือ คือหมายถึงหมากใช่ไหมหมากหมากทำให้แฟนกลับมาหมดแล้ว
ใช่นะเออ
อันเนี้ยผมข้องใจจริงๆ
<laughs>
คือคนเราเวลาคบกับใครเป็นแฟนเนี่ยนะ
เออเออมันก็ต้องทำดีกับทุกคนไหม
เอาเอาจริงๆนะกิจกรรมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกถูกป่ะ <laughs> ถูกป่ะ
อ่ะพี่ปุ้ยดูอยู่พี่ปุ้ยดูอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกป่ะนอกจากว่าพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า คุณเคยเซอร์ไพรส์วันเกิดอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะ
คุณแฟนเรียกคุณคือคนเลว
<laughs> พอพอพอ
ผมไม่เคยเซอร์ไพรส์ใคร
เอาเอาละค่ะค่ะค่ะ
เออแต่ว่าหมายถึงว่ากิจกรรมทั่วไปมันก็คล้ายๆเดิมถูกป่ะนอกจากพวกไลฟ์สไตล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม้
เออ เออ อะไรอย่างนี
เออเขาก็พยายามอะไรกันไปเรื่อยคือเอาง่ายตั้งมาเพื่อแอนตี้
เออ เออเดี๋ยวแต่ขอโทษนะคะหมากเข้าไปไปคอมเมนต์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปคอมเมนต์ในนั้นเลยค่ะ
เออเออหมากว่าไง
บอกว่าไม่ต้องเสี้ยมหรอกครับน้องคิมเขารับรู้และโตพอคิดได้ว่าอะไรคืออะไรนะครับขาดความรักหรือเปล่า อย่าให้คนอื่นทะเลาะกันหรือเปล่าโลกใบนี้มีความสวยงามนะครับออกจากพื้นที่มืดๆเถอะครับอยากเห็นความสวยงามอยากให้เห็นความสวยงามความดีบ้างนะครับและทิ้งท้ายไว้แซ่บมากค่ะ
เออ ว่า
ปอลอเป็นห่วงนะครับผมจะไม่บล็อกคุณนะมองดูความสุขของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห
ผมไม่มีอะไรจะพูดกับหมาก
ค่ะ
นอกจากสองคำนี้
ว่า
เชื่อเฉือน
ขอขออีกสองคำได้ไหม
ว่า
คมคาย
ขออีกสองคำแล้วกัน
อะไรคะ
ดีงาม
ขออีกขออีกเลอค่ะ
อะไร อ่ะแล้วก็อะไรนะอ๋อเขาบอกไปเล่นข้างนอก
โอ้ยพอแล้ว